ที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็คือโปรโมชั่นนั่นเองนะคะ นอกจากส่วนลดทุกคันมูลค่า สามพัน บาทแล้วนะคะ สิ้นเดือนนะคะ ลูกค้าทุกคนของเรานะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแจ็คพอตนะคะ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สอง มูลค่า ห้าพัน บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับรถกระบะทำเงินทำงานของเรานะคะ ยังได้สิทธิ์ดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญออกรถศูนย์บาทจัดเต็มฟรีดาวกันไปเลย สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องน้ำอีกแล้วนะคะ ที่ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของเรานั่นเองนะคะ ที่สำคัญน้องน้ำยกมายกขบวนนะคะในส่วนของ Toyota Hilux REVO นะคะ รถตู้ทึบนะคะ รถทำเงินทำงานนั่นเองนะคะ เอาใจลูกค้า Toyota นะคะ ทั้งเครื่อง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีให้เลือกชมหลากหลายคันขนาดไหน ตามน้องน้ำไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่เจ้าคันนี้กันเลยนะคะ Toyota Hilux REVO นะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ เป็นตอนเดียวนะคะ มาพร้อมกับตู้ทึบนะคะ สูง สองเมตรสิบ ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราขายเพียงนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของตู้นะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครอยากได้ในส่วนของเครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ แต่สำหรับใครอยากได้ในส่วนของเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็ปีรองลงมานิดนึงนะคะ ก็ต้องเจ้าสองคันนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับปี สองพันสิบหก ของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีของแถมนะคะ ในส่วนของล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ เราแถมและตกแต่งในส่วนของแม็กเวลมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อหลังนะคะ เป็นล้อบรรทุกมาให้พร้อมนะคะในส่วนของตู้นะคะ สูง สองเมตรสิบ เท่ากันนะคะ เดี๋ยวสักครู่น้องน้ำจะพาไปชมนะคะ ตู้กันนะคะ ข้างหลังค่ะ ไปค่ะ เราพาไปชมในส่วนของตู้กันนะคะสำหรับตู้ของเรานะคะ ทุกคันนะคะ เหมือนที่บอกเลยนะคะ ติดตั้งมาให้ใหม่ทุกคันนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะอ่ะน้ำไม่ค่อยชำนาญในการเปิดตู้เท่าไหร่นะคะอ่ะแต่ก็เปิดได้นะคะอืมมาชมกันนะคะ ข้างหน้านะคะ ข้างใน อัดน้ำยานะคะ อัดไม้กระดานอัดมาให้อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยว่าข้างในใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะคะ ในส่วนของกระดานอัดนะคะ นี่ถ้าได้กลิ่นนะคะน้ำบอกเลยถ้ากลิ่นสามารถส่งผ่านกล้องได้นะคะ ลูกค้าจะรับรู้นะคะถึงกลิ่นใหม่ของตู้นะคะ ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ตู้สูง สองเมตรสิบนะคะ ในส่วนของระบบล็อกนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรกุญแจให้เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าล็อกได้แน่นหนานะคะ มีไฟติดตั้งที่ตู้ให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราจัดมาให้เต็มทุกคันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายนะคะ เหมือนเครื่อง สองจุดแปด นะคะ เราก็มีมาให้นะคะ หรือว่าอยากได้แบบเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะคะ ตกแต่งมาให้แบบพร้อมซิ่งนะคะ เราก็มีให้นะคะ เรียกว่าลูกค้าสามารถเลือกแบบเราจัดเต็มให้ได้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีมาในส่วนของทั้งล้อแม็กด้วย ทั้งดอกยางนะคะ เราก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ มาในส่วนของล้อนะคะสองล้อด้านหลังนะคะ ทุกคันนะคะ ก็จะมีมาในส่วนของล้อบรรทุกมาให้นะคะ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นั่นเองนะคะ ยางใหม่เลยทีเดียว เป็นยางขอบ สิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกยางยังใหม่เลย เรียกว่าพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แต่จะมีมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบรีโมทให้เรียบร้อยเลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะต่างๆนะคะมีมาให้นะคะ เรียกว่ามีให้ครบเลยนะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ภายในคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เรียกว่าดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะ และก็ขับง่ายมากๆนะคะ กับเจ้า Toyota Hilux REVO ตู้ทึบคันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจรถทำเงินทำงานต้องมาที่เราเท่านั้น ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ แล้วก็โทรมาหาน้องน้ำได้เลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด ค่ะ